วันนี้อยู่กับช่อง Mega indoraptor Scythe Po เนี่ยเราก็ยังมาอยู่กันอีกเช่นเคย วันนี้พี่ก็จะมาไงวะคะ อืม ให้ดูอ่ะว่ามันมีอะไรอ่ะ มันมีอะไรจริงๆนะน้องๆ เนี่ยมันมีอะไรอยู่อ่ะไปดูเลย นี่ไง พี่ถ่ายกลางคืนเลยนะเนี่ย อันนี้คือ Brachiosaurus Diplodocus Spinoraps Gorgosaurus Cryolophosaurus อันเนี้ยไอตัวเนี้ยมันอยู่ที่หิมะ อยู่ที่หนาวเหน็บแอนตาร์กติกานู่น ต่อไปเยเกอร์ตัวแรกของพี่จากหนังเรื่อง Pacific Rim ชื่อว่า Destroy Everything ตัวนี้พ่อพี่ตั้งชื่อเอง ฉันยังเคลียร์ไม่จบกับแก